ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชริยามินิชาแนลนะคะ แกะหัวหอมค่ะ กำลังสิเฮ็ดแกงไก่ใส่ใบบักกูด โอ้ อีหลา สิสั่งของกับอามิลาตอนไหนเนี่ยฮะ เข้ามาบายเด้อ นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะ กินกับแกงไก่ แกงแบบบ้านๆ แกงแบบลาวๆ เข้ากันดีค่ะ หอมดอกลำดวนชวนให้คะนึงคิดถึงแฟน เขาไปอยู่ต่างแดน คิดถึงแฟนสาวศรีสะเกษ คนเคยรักกัน จากกันไป จนสุดเขต ก็เพราะรักเป็นเหตุ พ่อแม่นั้นจึงให้แยกทาง